รักใครไม่เคยรักจริง เห็นตัวผู้หญิงเป็นตุ๊กตาซื้อตัวเขามาเสียแล้วทิ้งไป
เดี๋ยวไปถามเนี่ยอันหมอแคนกับอันหมอลำนี่มันมาน้ำกันบ่หรือคนละคณะหรือบ่ได้สอบใส่กันมาหรือจังใด
โอ้ยน้อยใจฟังเด้อผู้เรียนหายใจตรงนี้นะของตาไอ้เก่งฝ่ายอยู่กันที่ต่อต้านไอ้ที่มาหาหยุด สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายแปรยายใบสิพาลำขอเขา ลำย่ำมือแรงไปขอเขาย่ำมือเจ้าเคยเห็นบ่ สิพายายแปรไปลำขอเขา ลำย่ำมือแรง ย่ำมือเจ้าหัวไปขอเขามึงเคยเห็นบ่ ไปขอเขาน้ำพี่น้ำน้อง ตามชาวบ้านเพิ่น เอาขันได้ฟังลำแล้วก็หอยใส่ขังเราไว้เลยเด้อมึงพร้อมไปแปร
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วก็มา สิพาไปลำ
เต้ยนั่นมาเต้นเต้นเต้น
โอ้ยน้อยใจฟังเด้อผู้ชายงามลูกหล่ออบตผู้จังอายตัวนอกจากเก่งใจบึงดังแฟนกันแน่นหลังมาพ่อได้จะรอ
เต้น
อัน ขอเขาแน่ ขอเขาแน่ โอ้ย เจ้าได้ฟังลำตู้ข่อยแล้วขอเขาแน่ตู้ข่อยเฝ้าไปทางเอื้อน
ฟังอีหยัง ฟังอีหยังค่อยเสียหยาอยู่นี่
ไม่ เสียหยากันตู้ข่อยลำใส่ไม่เจ้าก็สิได้ยินแล้วตัว
เอ้า
ลำบ่เฮียงแล้วแม่เนาะแค้นกับเมียแล
ลำใส่ไม่ก็สิได้ยินตัว
้
โอ้ยข่อยเสียหยาก็บอกอยู่นี่ข่อย บ่ได้มาฟังหมู่เจ้าเด้ข่อยเสียหยาข่อย
เสียกระสร้างแล้ว
ไปเอามาไปเอามาเสียเวลาไปทางอื่น
เอาจะเว้าหลาย
ไปเอามา
เอามาให้จะคุตั้งแต่สิเฝ้าไปลำเมียงร้อยเอ็ด
เอาเจ้าลำว่าหันเจ้าเสียให้ข่อยเสียให้เจ้าเลยติ
เอาก็เสียให้ตัว
ยังไกลว่าหันเนี่ย โอ้ยคนก็ได้ตั้งใจฟังอยู่
บ่ได้ตั้งใจฟังจังได้มันดังใช่ไหมแหม
เอาจักก่อนก่อน
ก็สิบ่หูยินติเนาะ
อันนี้เป็นผู้ใดนี่อันนักร้องติ
ว้ายนี่เราหมอลำ
หมอลำนักร้อง
หมอลำนักร้อง
หมอลำโอ้อันนี้
หมอ
อันนั้นหมอแคน
หมอแคนเอาคันสั้นคันสีให้อีหลีกะ จักก่อนก่อนเอาจักก่อนหนึง
ให้ลำให้ฟังอ่ะ
แม่นแม่นคันได้ตั้งใจฟัง
ลำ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 หมาเจียงอยู่ไกลกะตาหมาที่แม่ไปบอกกู เอามาแม่เข้าบ้าน
จบแล้วติ
จบแล้ว
เอา
ตู้ข่อยเฝ้าไปเมียงร้อยเอ็ด
เนี่ยก็คู่ไปตักเขาอ่ะ
ได้จะคนไป หมดจะมาติ
หัวก็มาได้สิเฝ้าไปลำหมองอื่นเอาคู่ไปตักมาให้
อันบ่มีเขาบ่มีแหมข่อยมาเฮ็ดเวียกเด้ข่อยบ่ได้พกเขามานำข่อยแต่ว่าข่อยมีแต่เหล้าเอาบ่ มีแต่บัก40ล่ะเอาบ่
โอ้ก็อยากเป็กอยู่แล้วพอได้ลองข้อพ่อข้อบ่แห้ง
เอาแล้ววัน
จะคือหูสั้นจงลองแท้ เฮ้ยเอาให้ก็ได้วะ
ตัว
เอา
นั่นแหละ
ให้เป็กเดียวเด้อ
ผมยินเสียงเราว่าเราอะตาซี่
ลำน้อยๆเอาสำนีพ่อ
สิลองข้อแล้วมันสิลำเสียงดีตัวเฮ้ย
เอาเลย
โอ้
โอ้ยโซ
เป็นไง
เอ้ยไปลำเมียงร้อยเอ็ดผู้ที่บ่มักบ่มีเด้อคันกูได้ลองข้อแล้ว
ติเอาหมอแคน
หนึ่งปันเนี่ย
เอาสิลำให้ฟังก่อนไปเอาเพราะว่าได้เป็กแล้วนี่ลำให้ฟังก่อนไป
เอา
ลำแล้วบ่แม่นติ
เอาลำอีกลำอีกลำอีกเอาสิเบิ่งก่อนนี่เพราะว่าให้เป็กแล้วแม่ คันได้ฮอด
ยังคือสิเอาหมู
เอาคันได้พ่ออยู่บัก40คาบัก40ว่าหั่นล่ะ
อย่าอวดว่าตัวเป็นชายไม่มีความหมายเอาเปรียบผู้หญิงรักใครไม่เคยรักจริง มึงเจนมึงก็เจนทุกคนมึงจะมาเจนหยับมาใส่หน้ากูแม่กูอยากหัวตัว
เดี๋ยว
เรื่องหมอลำตัวหมอแคนก็ยัง
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เฝ้าไปเฝ้าไป หมอแจ้นก็ยืนอยู่กับหม่องตัว
เออ
ก็หมอ
อย่าอวดว่าตัวเป็นชายไม่มีความหมายเอาเปรียบผู้หญิงรักใครไม่เคยรักจริงเห็นตัวผู้หญิงเป็นตุ๊กตาซื้อตัวเขามาเบียแล้วทิ้งไป
เดี๋ยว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 ไปถามเนี่ยอันหมอแคนกับอันหมอลำนี่มันมาน้ำกันบ่ หรือคนละคณะหรือบ่ได้สอบใส่กันมาหรือจังใด ฮะหมอแคนนะแม่พอที่ถามเจ้านี่
อัน เว้าพื้นของแคนหมอแคนข่อยอั่นเล่ายากงัว
อย่างว่าติ
กัดกัดเลยไม่เอาตัวสำรอง
ตัวสำรอง
เล่าว่าเล่าเป่าแช่นเป็นกันเลย ดึงเล่ามาซื่อๆเออ
อ๋อเตี๋ย
เป่าดีแม่นตัว
มันต้องโยกดิเอวต้องไปดิเอวลงไปดิหมอแคนน่ะเอาลองมันก็ดู อ๋อ ไปซะไปซะไปซะมันสิคำ
มันจะทำไปเมียงร้อยเอ็ด
ไปลำไปเด้อเอาลำไปลำลำไปลำลำไปน้ำ
เอิ่ม
ลำไปน้ำ ลำไปน้ำ
ลำไปน้ำ
เออย่างไปน้ำลำไปน้ำตัว เออไปไปไป
พอเข้าแล้วก็เดินไปดงดงพอเข้าแล้วก็เดินไปดงดงความตรงนั้นจะมาท่วมตรงนี้ ความตรงนั้นจะมา
โอ้ย
ใกล้ๆกูจะขาด
ฮอดมือนี่เฮ้ย หมอลำกับคนละคณะนัดกันมา งึดหลายเว้ย
หมอแช่นแม่มันนึกเป็นสัตว์
จักหมอลำคณะใดเนาะนัดกันมาบ่ล่ะ เอ้ยเป่ากับเป่าไปคนละทางลำกับลำไปคนละทางบ่ฟังกันจักเทียดิ เอ้ย นั่นรอกินเหล้าคอย หมอลำขอเขารอกินเหล้าคนเอ้ยบ้าเนาะ เอ้ยบ่มาตรฐานครับ